สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับ ต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมครับ วันนี้พบกันวันหยุดเนาะในการอัปเดตข่าวสารรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มกันครับ ฝากเหมือนเดิมนะ อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยครับ รบกวนเลยนะฮะ ตอนนี้ประมาณ 43,000 กว่า sub แล้ว แล้วก็ฝากสปอนเซอร์1เจ้าครับ เป็นกระเบนเน็บนั่นเอง ใครปวดหลังปวดเข่าปวดเอวต้องการยาคลายกล้ามเนื้อ ติดต่อไปสั่งซื้อกระเบนเน็บเลยนะครับ ช่องทางในภาพมี Facebook มี LINE แอดและเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับวันนี้เรามาเน้นการ preview นะครับ เพราะว่าแมนยูจะเจอกับอาร์เซนอลเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ เตะกัน 5 ทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง แต่ว่าวันนี้มา preview เอาไว้ก่อนเนิ่นๆนะครับ จะได้มีเวลาดูกัน 2 วันเต็มๆ โอเลกุนาโซชาครับให้สัมภาษณ์ใน press conference เอาไว้ให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยคืออเล็กซ์เตลลิสครับที่ติดเชื้อโควิดอยู่ ก็แน่นอนว่าจะพลาดลงสนามในเกมนี้นะครับแต่ว่าโชคดีที่แข็งแรงและก็ไม่ได้มีอาการป่วยใดๆนะครับ ตอนนี้อยู่แค่ในระหว่างการกักตัวเท่านั้น นอกจากนั้นเนี่ยโซชาก็อัปเดตว่าในเกมที่ผ่านมานะครับช่วงกลางสัปดาห์ที่เจอกับไลป์ซิกไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ และนักเตะที่เหลือก็น่าจะพร้อมลงสนามได้เกือบทุกคนเลยนะฮะ ก็จะขาดแค่ลินการ์ดกับทางด้านของไบยี่ที่เจ็บนะฮะ เรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางด้านของเซคิโอโรเมโรครับถูกเรียกกลับมารายงานตัวกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆแล้วนะฮะเพื่อซ้อมรักษาความฟิตต่อไป แต่เชื่อว่าก็คงจะไม่ได้รับโอกาสจากโซชาในการลงสนามแล้วแหละนะครับ เพราะว่าขนาดดีนเฮนเดอร์สันก็ยังเป็นสำรองอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะว่า DKR ฟอร์มไม่ตกเลยช่วงนี้เล่นดีมากๆนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับโรเมโรเนี่ยมันก็มีรายงานว่าจริงๆแล้วตัวเขาเกือบจะได้ไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ในสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับผมที่มีทางด้านของเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของทีม แต่ว่าดีลเนี่ยมันล่มลงไปก่อนในวันสุดท้ายของตลาดฝั่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ สื่อที่เล่นเรื่องนี้ก็คือทางด้านของ Daily Mail ครับระบุว่าตลาดซื้อขายของ Major League Soccer สหรัฐเพิ่งปิดตัวลงไปเมื่อวานนี้เองนะครับแล้วตอนแรกก็มีกระแสข่าวว่าทางแมนยูแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมีการตกลงเจรจากันอย่างเข้มข้นเลยในวันสุดท้ายวัน deadline แต่ว่าดีลก็ไม่เกิดขึ้นนะครับมันล่มไป แต่ว่าทางสื่อไม่ได้ระบุด้วยว่าเพราะอะไรถึงล่มนะฮะแค่ว่ามันหาตรงกลางไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่สุดท้ายก็ล่มไปก็ต้องกลับมารายงานตัวเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าคงไม่มีโอกาสในการลงสนามแล้วแหละอย่างที่บอกไปนะครับ กลับมาที่เรื่องของความฟิตกันบ้าง นะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่โซชาเน้นย้ำเอาไว้ใน Press Conference รอบนี้ก็คือสิ่งที่เขาต้องการจาก full back ทั้ง2ฝั่งนะครับซึ่งน่าจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่านี้อีกเพราะว่าอย่างเกมที่ผ่านมาแมนยูหันมาเล่นระบบหลัง3โดยที่แผนเนี้ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีปีกธรรมชาติในสนามเลยนะครับแต่ว่าจะพึ่งกองหน้า2คนที่สามารถเล่นเป็นหน้าตัวฉีกริมเส้นได้รวมถึงแบ็กซ้ายขวาที่ต้องเป็นคนเติมเกมขึ้นมานะฮะโซชาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพราะบอกว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระบบที่เราจัดลงไปนั่นแหละเราก็จะยังคงรูปแบบเดิมนะคือใช้ประโยชน์จากฟูลแบ็กสไตล์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยคุณต้องเก่งทั้งเกมรุกและก็เกมรับ เราต้องการประตูและก็แอสซิสต์จากฟูลแบ็กทั้ง2ฝั่ง ในที่นี้น่าจะหมายถึงฝั่งของอารอน วานบิสซาก้าแล้วก็ลุคชอนะครับที่เป็นตัวจริงอยู่ในตอนนี้พวกเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆในขณะที่เราไม่มีปีกจ๋าๆแบบไบรอัน กิกส์หรือว่าเบคแฮมในอดีตเราก็จะหวังพึ่งการขึ้นเกมตรงกับข้างของแบ็คทั้งสองนี่แหละนะฮะก็คือหน้าตัวฉีกมันคงไม่ออกมาฉีกตลอดเวลาครับก็จะหุบเข้าไปตรงกลางแล้วแบ็คก็จะเป็นคนที่สอดขึ้นมาทั้งสองฝั่ง พอพูดแบบนี้ออกมาก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมโซชาถึงเลือกดึงตัวอเล็กซ์เตลิสเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็เพราะว่าเตลิสมี skill เกมบุกที่ค่อนข้างดีและถ้าเขากลับมาจากอาการป่วยโควิดได้เนี่ยก็น่าจะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมที่เราเล่นหลัง 3 บ่อยๆนะครับน่าจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างแหละ 4-2-3-1 มันก็ work ในบางเกมแต่บางเกมเล่นหลัง 3 แล้วมีวิงแบ็ก2ฝั่งก็ดีเหมือนกันนะครับเตลิสน่าจะตอบโจทย์นะเพราะว่าตอนนี้ฝั่งของวานบิซาก้าเราเห็นแล้วว่าเกมรับเนี่ยเป็น the spider สกัดได้ทุกลูกแต่ว่าเวลาบุกยังเปิดไม่ค่อยเข้าเป้านะครับลุคชอก็เหมือนกันบางทีเติมจังหวะผิดเติมไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็จะมีให้เห็นนะฮะ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ใช้อเล็กซ์เตลิสในการเล่นแผนหลัง4นะครับต้องบอกว่า จุดเด่นของเตลิสครับก็คือเรื่องของการทำเกมรุกนะฮะอันนั้นคือชัดเจนว่าเล่นเกมรุกเก่งจริงๆ เล่นลูกกลางอากาศค่อนข้างจะโอเคระดับหนึ่งนะครับแอบไปดูฟอร์ม มาตอนที่อยู่กับปอโต้เนี่ยเวลาขึ้นโหม่งอ่ะก็กะจังหวะขึ้นโหม่งดีเหมือนกันแต่มีจุดด้อยเรื่องเดียวครับก็คือเรื่องของการสกัดบอลหรือว่าเรื่องของการดวล1ต่อ1กับคู่ต่อสู้นั่นแหละก็คือเวลาที่เจอกับคู่แข่งแบบตัวตัวเนี่ยมักจะสกัดพลาดบ้าง มักจะเข้าพรวดบ้างไม่เจอบอลเลยนะครับอันนี้เป็นจุดอ่อนของเตลิสแบบจริงๆซึ่งถ้าเกิดจับมายืนแบบเดี่ยวๆเลยเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายตัวเดียวเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเกมรับได้นะครับคือถ้าเกิดคู่แข่งขึ้นมาทางฝั่งซ้ายแล้วแตะผ่านเตลิสไปเนี่ยอาจจะไปถึงประตูได้เลยนะครับถ้าเล่นแบบมีลุคชอคอยประคองอยู่ข้างหลังเนี่ยก็น่าจะช่วยให้เตลิสทำเกมบุกได้สบายใจมากขึ้นนะครับในที่นี้ก็คือเอาลุคชอมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายตำแหน่ง หลัง 3 นะฮะแล้วเตลิสก็เป็นวิงแบ็กที่สามารถเติมเกมบุกได้ตามที่เขาถนัดนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ผมพูดลอยๆคือฝั่งของ WhoScored เขาได้รวบรวมมาด้วยนะครับก็คือ strengths กับ weakness นะฮะ strength เนี่ยคือการ cross การส่ง key pass ลูกแบบแทงทะลุอะไรพวกนี้แต่เลสก็จะเก่งนะครับ set piece ก็เก่งถือบอลเอาไว้ครองบอลเอาไว้รวมไปถึงการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยทางด้านของ WhoScored ก็บอกเหมือนกันว่าเอ้ยทำได้ดีนะแต่เรื่องของการ tackling ครับเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงต่อไปสำหรับ Alex Telles นะครับผม นะอันนั้นคือเรื่องของแบ็ค ซ้ายขวาที่เอามาฝากกันว่าเราอาจจะได้เห็นการบุกของสองฝั่งเนี่ยมากขึ้นในเกมถัดๆไปนะครับ อีกตำแหน่งที่เป็นที่พูดถึงเยอะเหมือนกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือกองกลางครับที่ว่าจะจัดยังไงดีวะกำลังฟอร์มดีทุกคนเลยนะครับทั้งเฟร็ดแม็กโทมิเน่บรูโน่ป็อกบาฟันเดอร์เบกมาติชเล่นกันดีหลายๆคนนะครับซึ่งมันมีสถิติหนึ่งจาก Sky Sport ครับที่ชี้ถึง2สตาร์ดังในทีมอย่างป็อกบาแล้วก็บรูโน่แฟร์นันส์นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวเขาบอกว่าถ้าเกิด2คนนี้ลงเล่นพร้อมกันเมื่อไหร่มักจะเล่นไม่ค่อยออกต่างจากเวลาที่แยกกันลงเล่นอ่ะมักจะทำได้ดีกว่าเฉียบกว่าเยอะเลยนะครับอันเนี้ยกราฟนี้ก็คือฟอร์มของบรูโน่แฟร์นันส์นะครับเวลาที่ลงเล่นคู่กับป็อกบาจะเห็นว่าเวลาลงคู่กันเนี่ยฟอร์มของบรูโน่จะ drop นะครับแต่ถ้าเกิดลงคนเดียวเดียวๆไม่มีป็อกบาลงมาด้วยเนี่ยมักจะเล่นดีเอาสินะครับก็ตามกราฟเลยนะครับตามตารางที่ให้มาถ้าลงคู่ป็อกบาจะมีโอกาสยิงเฉลี่ย 2.6 ครั้งต่อเกมแต่ถ้าไม่คู่ครับจะยิงถึง 4.1 ครั้งต่อเกมเลยนะครับโอกาสยิงเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ถ้าลงคู่ป็อกบาจะสร้างโอกาสใน Open Play 1.7 ครั้งแต่ถ้าไม่ลงคู่กันเนี่ยทำได้ถึง 2.4 ครั้งนะครับสำหรับบรูโน่นะตัวเลขนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ 2 เท่าเหมือนกันนะฮะ อีกเรื่องนึงครับถ้าลงคู่ป็อกบาจะเลี้ยงผ่านคู่แข่งแค่ครั้งเดียวต่อเกม แต่ถ้าเกิดไม่ลงคู่กันเนี่ยบรูโน่จะทำได้ดีขึ้นอีก 0.3 ครั้งนะฮะเป็น 1.3 ครั้งต่อเกมนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายครับถ้าเกิดลงคู่ป็อกบาบรูโน่จะสกัดบอลได้เฉลี่ย 2.3 ครั้งต่อเกมแต่ถ้าเกิดไม่ลงคู่กันเนี่ยจะทำได้ถึง 3.6 ครั้งเลยทีเดียวเยอะขึ้นมาครั้งกว่าๆเลยนะฮะโอ้โห stat มันแปลกมาก คือเหมือนเวลาลงเนี่ยมันแย่งบทบาทกันเล่นแต่เวลาแยกๆกันลงเนี่ยมักจะทำได้ดีนะครับเช่นเดียวกัน Sky Sport ก็ให้ฝั่งของป็อกบาเหมือนกันครับถ้าเกิดลงคู่กับบรูโน่เนี่ยมักจะ drop เนี่ยคล้ายกันเลย โอกาสยิงเวลาลงคู่บรูโน่เนี่ย1ครั้งต่อเกมแต่ถ้าเกิดไม่คู่กันเนี่ย3ครั้งนะฮะ แล้วก็ stat อื่นๆลงคู่กับบรูโน่ไม่ดีเท่ากับลงคนเดียวนะฮะแปลกมาก ก็ต้องดูแล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้โซชาจะจัดวางแผนยังไงจะ ทำยังไงให้2คนนี้เล่นด้วยกันแล้วมีผลงานที่ไปถึงจุด peak ทั้งคู่นะฮะเพราะว่านักเตะที่ดีเนี่ยมันควรจะ adapt ได้กับทุกบทบาททุกแผนทุกสถานการณ์นะครับถ้าฟิตพร้อมกันทั้งคู่เนี่ยเป็นระดับเกรด A เนี่ยมันควรจะต้องจับลงพร้อมกันอ่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยต้อง drop คนนี้เพราะว่าคนนี้ลงมาเล่นด้วยแล้วเล่นไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับควรจะจับลงพร้อมกันก็ดูซิว่าโซชาจะเก่งพอไหมในการปรับให้2คนนี้เล่นได้ดีทั้งคู่พร้อมกันนะฮะ ไปดูที่ line up ของ WhoScored กันหน่อยครับผมนะฮะที่คาดมาว่าเกมนี้จะออกมาหน้าตาประมาณนี้แมนยู ฝั่ง WhoScored คาดว่าน่าจะมาแผน 4-3-1-2 Diamond นะครับที่มันก็ดีขึ้นกับการเล่นแผนที่มีกองกลางเยอะขนาดนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เดเคอาร์กองหลังมีลุคชอแม็กควายลินเดเลิฟและก็วานเบซาก้านะครับตรงกลางเนี่ยตรง diamond มีทางด้านของป็อกบาแม็กโทมิเน่เฟร็ดแล้วก็แนวรุกมีบรูโน่แฟร์นันส์นะครับรวมไปถึงแรชฟอร์ดแล้วก็เมสันกรีนวูด WhoScored ให้กรีนวูดลงเป็นตัวจริงก่อนทางด้านของเอดินสันคาวานี่นะครับแล้วก็ฝั่งของมาร์เซียลแน่นอนว่าโดนแบนอยู่ติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายนะครับโอ้โห ติดโทษแบนนัดใหญ่มา2นัดแล้วนะเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลนะครับก็ไม่มีชื่อในเกมนี้แน่นอนเป็นแผน 4-3-1-2 Diamond นะครับน่าสนใจว่าจะมาแผนนี้หรือเปล่าส่วนฝั่งของอาร์เซนอลครับ 4-3-3 นะฮะตัวเจ็บก็มีหลายคนเหมือนกันเนี่ยดูดิสิคาร์ลัมแชมเบอร์สกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับปาโบรมารีร็อบโฮลดิ้งดาวิดลุยส์ยังคงต้องเช็คฟิตกันต่อไปนะครับแผนที่เขาให้มาก็เนี่ยครับแบร์เลโน่เป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนกองหลังมีเบเยรินมุสตาฟีกาเบรียลมาเกาเยสแล้วก็คีแรนเทียนี่นะครับกองกลางเป็นเซบายอสโตมัสปาเตกรานิตชาก้าแนวรุกครับวิลเลียนลากาเซตแล้วก็โอบาเบยองนะครับผม ต้องมาฟันธงหน่อยแล้วว่ารูปแบบเกมนี้ผลสกอร์จะประมาณไหนนะสำหรับผมแล้วผมว่าแมนยู ผลงานดีต่อเนื่องมา 2-3 นัดแล้วนะครับไม่แพ้แล้วก็นักเตะในทีมก็ฟอร์มดีกันหลายคน สามารถสลับสับเปลี่ยนกันลงเล่นได้นะฮะก็เกมรับก็ทำได้ดีขึ้นเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มก็ยังค่อนข้างจะเดาทิศทางยากนะครับเกมนัดก่อนนู้นแพ้เลสเตอร์มานัดล่าสุดก็ไปถล่มทีมเล็กมา1ทีมแต่พักตัวจริงไปหลายคนนะครับเกมที่ผ่านมาในยูโรปาลีกนะฮะอีกอย่างที่ต้องจับตามองก็คือฟอร์มของโอบาเมยองนั่นเองครับกัปตันทีมที่ยังไม่ค่อยจะเข้าฝักเท่าไหร่นะลงไป6เกมแล้วนะครับฤดูกาลนี้แต่ว่ายิงไปแค่ลูกเดียวเท่านั้น ฟอร์มยังค่อนข้างจะต่างจากปลายฤดูกาลที่แล้วที่ฮอตมากๆเลย ถ้าฟอร์มเกมนี้โอบาเมยองยังไม่กลับมาแมนยูก็น่าจะชนะได้นะผมเชื่อว่าตัวแปรสำคัญก็คือโอบาเมยองนั่นแหละเหมือนเดิมนะครับก็เลยให้สกอร์สัก 2-1 แมนยูสามารถเฉือนได้ละกันหรือไม่ก็ 2-0 เลยนะครับแต่น่าจะยิงได้สัก2ลูกอาจจะยิงเยอะหน่อยนะครับผมคิดเห็นยังไงพิมพ์มาบอกในกล่องคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะครับผม อีกเรื่องนึงปิดท้ายแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายที่อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในระดับหนึ่งนะฮะในการรับชม วันนี้ทางด้านของ ลากาเซตาเดโลสปอร์ตครับสื่ออิตาลีนะครับรายงานว่า ฮาคานชาฮาโนกลูครับกลางรุกตัวเก่งของเอซีมิลานจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในซัมเมอร์ปีหน้านะครับสื่อก็เลยแนะนำให้ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปติดต่อคว้าตัวมาล่วงหน้านะครับ คว้ามาให้ได้เลยตามกฎบอสแมนในเดือนมกราคมนี้นะฮะ สาเหตุที่ต้องเชื่อมโยงกับแมนยูก็เพราะว่านักเตะคนนี้ครับจะเรียกขอค่าเหนื่อยค่อนข้างแพง นะจากที่รับอยู่ประมาณ 2.3 ล้านปอนด์ต่อปีเนี่ยก็อาจจะมีการขอเบิ้ลขึ้นได้มันเลยทำให้สัญญาของเขากับ AC มิลานยังไม่กระเตื้องยังไม่คืบหน้านะครับฉะนั้นถ้าจะมองหาทีมใหม่ที่น่าจะพอจ่ายค่าเหนื่อยไหวก็คงต้องแมนยูซิค่ะนะครับแมนยูอยู่แล้วถ้ามีข่าวเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยใครจ่ายไหวแมนยูมาก่อนเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ผมว่าเต้าแน่นอนนะครับแมนยูไม่เคยสนใจไม่ได้มีข่าวเชื่อมโยงกันมาก่อน แล้วกองกลางก็เยอะอยู่แล้วนะครับแนวรุก ที่เป็นตำแหน่งของเขาเลยเนี่ยก็คือบรูโน่ แฟร์นันด์สตรงตัว ก็สื่อน่าจะโยงมาเพราะเรื่องเงินเฉยๆนะครับแล้วถ้าเกิดถามคำเดียวเลยถ้าเกิดอุตริสนใจจะเอามาจริงๆเนี่ยจะไปยืนตรงไหนครับจะไปลงยังไงตอนนี้ฟันเดอร์เบกก็แทบไม่ค่อยได้ลงจนโดนบ่นอยู่แล้วนะครับแล้วเอาไอชาโนกลูมาอีกเนี่ยมันไม่มีที่ให้ลงนะครับนะก็น่าจะเป็นข่าวลือจากฝั่งลากาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับสื่อจอมเต้าอยู่แล้วด้วยนะเอามาฝากกันเป็นน้ำจิ้มเล็กๆในวันนี้แล้วกันนะ โอเคครับนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าครับวันนี้ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ไปกันด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ก็จะไม่พลาดข่าวสารที่มาฝากกันนะฮะแล้วก็เพจ Instagram ติดตามกันได้รวมไปถึงกระเบนเน็บกับสปอนเซอร์เจ้าหลักใครปวดหลังปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อติดต่อไปสั่งซื้อได้เลยนะฮะ ไปแล้วครับไว้เจอกันอีกทีก็คือหลังเกมนะหลังเกมแมนยูอาร์เซนอลนั่นแหละมาพบกันกับ5ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับขอมีความสุขกับการท่องเที่ยวอย่าลืมรักษาความปลอดภัยกับการใส่หน้ากากแล้วก็ social distancing ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ